วันนี้สมาชิก ทูบีนัมเบอร์วัน บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว จำกัด พาทีมงานของรายการเดินทางมาที่บ้านของน้องซีเพื่อมาช่วยเหลือเด็กน้อยที่กำลังป่วยอยู่
ลูกผมไม่สบาย ลูกผมเป็นธาลัสซีเมีย เขาก็เลยเอาหลักฐานมาให้ เอาใบแพทย์ เอาหนังสือรับรองจากแพทย์มาให้ พี่ก็มาอ่านรายละเอียด โอเค พี่ก็เห็นว่าน้องเขาได้รับความเดือดร้อนจริง เพราะว่าหมอก็ลงมาให้ว่าค่าใช้จ่ายบางตัวเนี่ย ถึงเขาจะได้รับสิทธิพิเศษ 30 บาท ถูกไหมคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันเบิกไม่ได้ เบิกไม่ได้แล้วก็บ้านที่อยู่ก็ต้องเช่า
น้องซีเด็กน้อยอายุ 3 ขวบ ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียขั้นรุนแรง ต้องถ่ายเลือดเดือนละ 2-3 ครั้ง ตัวซีดเหลือง มีอาการเหนื่อยง่าย ม้ามโต และมีภาวะธาตุเหล็กในร่างกายเกินปริมาณ ซึ่งเป็นอันตรายมาก
คือไปตรวจปุ๊บที่ศิริราชเขาบอกว่า มีอาการม้ามโตครับ นัดไป ดูอาการ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ ไปเพื่อที่จะเช็คว่าธาตุเหล็กเยอะไหม ถ้าเยอะถึง 1,000 เมื่อไหร่ก็จะต้องถ่ายออก ถ่ายขับธาตุเหล็กออก อันนี้ไปวัด ครั้งล่าสุดได้ 900 หมอที่ศิริราชเขาบอกว่า ยังยื้อได้อีกพักหนึ่ง มันมี 3 อย่างก็คือ 1 ที่จะขับธาตุเหล็กได้ก็คือยา แต่ว่ามันไม่อยู่ในรายการ ต้องซื้อเครื่องเองตกประมาณ 20,000 2 มียาอีกตัวหนึ่งก็คือว่า ต้องกินวันละ 2 เม็ดเท่ากับตกประมาณวันละ 200 บาท
ปัจจุบันพ่อและแม่ของน้องซีทำงานโรงงาน ตอนกลางวันน้องซีจะอยู่กับยายที่บ้าน ถึงแม้พ่อและแม่จะทำงานทั้งสองคน แต่ก็ไม่พอกับค่ารักษาอาการป่วยของน้องซีในเวลานี้
อยากให้ท่านผู้ชมช่วยลูกผมด้วยครับ ก็คือจำเป็นต้องใช้เครื่องหรือ ให้กินยานะครับ เพราะว่า ตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงครับ เพราะมันอยู่นอกรายการของ สิทธิบัตรทอง 30 บาท
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าว จำกัด ขอมอบทุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ 10,000 บาท พร้อมกับผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบ 6,000 บาท เพื่อเป็นทุนให้น้องซีได้ไว้รักษาอาการป่วยต่อไป